ประจำปี 2567 นะครับสำหรับเรื่องของสถิติการค้าของไทยนะเป็นเทปที่ค่อนข้างใช้เวลาในการทำเพราะว่าเป็นใช้เวลาในการรวบรวมสถิติเนาะนะครับเพราะว่าสถิติการค้าของไทยปกติเขาจะรวบรวมตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับจนถึงเดือน ธันวาคมของทุกปีและสถิติพวกนี้มันจะไปออกในช่วงของมกราคมหรือช่วงกุมภาพันธ์ของปีถัดไปนะครับและสำหรับสถิติการค้าของปี 2567 นะครับแล้วก็อันนี้เป็นการรวบรวมมาตั้งแต่มกราคม 67 ถึงธันวาคมปี 67 นะครับและตัวเลขหลายๆตัวเพิ่งออกนะฮะเพิ่งออกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยตัวเลขปี 67 เนี่ยก็จะเป็นข้อสอบทั้งปีในส่วนของที่จะใช้ในส่วนของการสอบปี 68 ทั้งปีนะครับลองมาดูกันในส่วนของสถิติการค้าของไทยประจำปี 2567 ซึ่งผมนะครับได้นำสถิติการค้าหลายๆ อย่างที่น่าสนใจนะครับและน่าจะใช้ในการออกสอบหลาย ๆ อย่างด้วยนะทั้งกรมศุลกากรและในส่วน ของกระทรวงพาณิชย์ต่างๆนะช่วงนี้ได้เห็น มีกระทรวงพาณิชย์หรือ หน่วยงานต่างๆที่ต้องใช้เรื่องของสถิติเรื่องของเขาเรียกว่าการค้านะครับการค้าระหว่างประเทศต่างๆมาใช้ในการสอบเรามาดูกันเรื่องของสถิติการค้าของไทยประจำปี 2567 นะครับ ในส่วนของตัวเลข GDP นะนี่ครับตัวเลข GDP นะหรือผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศนะครับเพิ่งออกเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้สอนเรื่องของ GDP นะไว้ได้สอนของอีกเทปหนึ่งแต่ว่าในส่วนของตัวเลข GDP ประจำปี 2067 นะครับเพิ่งออกเลยสดร้อนๆนะครับโดยเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์นั่นเองนะครับเป็นผู้ออกตัวเลข GDP นั่นแหละนะครับเขาก็บอกว่าเศรษฐกิจไทยนะครับหรือผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP ของไทยนะประจำปี 2567 ขยายตัวนะ 2.5% จากปีก่อนนะครับก็เร่งตัวขึ้นจากปี 2506 ที่ขยายตัว 2.0 นะครับแต่จริงๆก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยนะครับเรามาดูกันแต่ว่าตัวเลขเนี่ยเราก็จำกันว่าตัวเลข GDP ปี 2067 นะก็ขยายตัวนะครับ แค่ 2.5% จากปีก่อนนะครับเรามาดูเปรียบเทียบนะครับสำหรับเปรียบเทียบเรื่องของ GDP ประเทศไทยกับ GDP ของต่างประเทศเห็นไหมนะครับลองมาดูประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็อีกนิดนึงก็เมียนมาแล้วนะครับอีกนิดนึงก็เมียนมานะก็ประเทศไทยปี 67 เนาะ โต 5.5 2.5 แต่เมียนมาโต 2.3 อีกนิดนึงนะเกือบจะเป็นท้ายๆของอาเซียนแล้วนะครับลองมาดูกันนะครับส่วนในส่วนของสิงคโปร์นะครับก็ 4.0 นะครับสปป.ลาวก็ 4.5 ในอินโดนีเซียก็ 5.0 มาเลเซียก็ 5.0 นะครับกัมพูชา 6.0 ใช่ไหมครับฟิลิปปินส์ 6.0 และที่สูงสุดนะครับก็คือเวียดนาม 6.4 นะครับลองเทียบกับไทย 2.5 นี่คือเวียดนามคือโตค่อนข้างสูงนะครับ อาหารที่2นะครับเรามาดูมูลค่าการนำเข้าการส่งออกรวมปี 2067 อันนี้เขาเรียกว่ามูลค่าทั้งการค้ามูลค่าการค้ารวมนะครับที่ไทยทำกับระหว่างประเทศนะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับทั้งการนำเข้าการส่งออกนะครับทั้งเกือบทุกประเทศนะทุกประเทศนะตามรายงานข้อมูลสถิติการค้าระหว่างประเทศของประเทศไทยนะครับมูลค่าการค้ารวมนะครับทั้งหมดเลยนะทั้งการนำเข้าและการส่งออกนะ21 ล้านนะครับ 445,000 1,239 ล้านบาทนะครับล้านบาทเป็นหน่วยเป็นล้านบาทนะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับโดยแบ่งเป็นมูลค่าการนำเข้ารวมนะครับก็ 10,896,479 ล้านบาทนะครับและมูลค่าการส่งออกรวม 10 ล้านนะครับ548,759 ล้านบาทนะครับอันนี้นะเราจะแสดงให้เห็นว่ามูลค่าการนำเข้านะสูงกว่ามูลค่าการส่งออกแสดงว่าอันนี้ประเทศไทยก็ขาดดุลการค้านะขาดดุลการค้าทั้งหมด 347,720 ล้านบาทนะครับนี่ลักษณะของมูลค่าการนำเข้าการส่งออกรวมปี 67 นะเรามาดูกันแยกเป็นรายละเอียดนะครับ สำหรับประเทศคู่ค้าสำคัญของประเทศไทยนะครับประจำปี 2567 นะครับจากรายงานข้อมูลสถิติการค้าของประเทศไทยนะครับ ประเทศจีนนะครับเป็นคู่ค้าสำคัญอันนี้คือรวมทั้งนำเข้าส่งออกเลยนะครับประเทศจีนเป็นประเทศคู่ค้าสำคัญที่สุดของประเทศไทยมีมูลค่าการค้ารวมทั้งหมด4ล้านนะครับ99,026 ล้านบาทนะครับประเทศรองลงมาก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ2,623,640 ล้านบาทและประเทศที่3คือประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คือ 1,837,046 ล้านบาทนะครับในสำหรับประเทศเขาถามประเทศคู่ค้าสำคัญนะครับประเทศไทยก็คือประเทศที่มีมูลค่าการค้ารวมที่สุดนะครับทั้งการนำเข้าการส่งออกทั้งหมดนะเรียกว่าประเทศคู่ค้าประเทศจีนอันดับ1สหรัฐอเมริกาอันดับ2และญี่ปุ่นอันดับ3นะครับ ต่อมานะครับตลาดส่งออกนะครับตลาดส่งออกสำคัญของประเทศไทยปี 2067 นะครับเฉพาะส่งออกนะครับไทยส่งออกไปประเทศเนี่ยสำคัญเยอะที่สุดนะครับก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับสหรัฐอเมริกาเราส่งออกประเทศสหรัฐอเมริกามากสุดก็คือ 1,928,483 ล้านบาทนะรองลงมาก็คือประเทศจีนนะครับ 1,239,482 ล้านบาทและประเทศญี่ปุ่นประเทศอันดับ3นะครับ 817,269 ล้านบาทนะครับตลาดส่งออกถ้าเขาถามตลาดส่งออกสำคัญประเทศไทยก็คือต้องตอบว่าอเมริกาอันดับ1นะครับจีนอันดับ2ญี่ปุ่นอันดับ3อ่ะเรามาดูในส่วนของประเทศนะครับเมื่อประเทศนะเราบอกว่าเราได้ส่งออกนะครับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอันดับเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับแสดงว่าประเทศไทยก็ต้องติดประเทศนะครับที่เกินดุลการค้านะของสหรัฐประจำปี 2067 นี้จากรายงานนะครับของคุณ Standard Well เนี่ยนะครับจากรายงานข้อมูลสถิติการค้าระหว่างประเทศนะไทยขยับอันดับนะเกินดุลสหรัฐการค้าสหรัฐติดอันดับ 10 ของโลกแล้วนะครับระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน 2524 นะครับหรือปีที่แล้วนั่นเองนะประเทศที่เห็นไหมครับที่เวลาเขาทำ trade war เนี่ยเราจะได้เห็นสังเกตว่าประเทศที่สหรัฐอเมริกานะครับต้องทำ trade war นะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเกินดุลการค้านะครับก็คือ 270 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคือเยอะมากๆเห็นไหมจากที่เห็นแล้วเพราะฉะนั้นคือ ทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคือจึงต้องมีการทำ trade war นะครับกับทางจีนเพื่อลดการเกินดุลให้มันน้อยลงอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้การค้าสหรัฐเนี่ยเขาเรียกว่าขาดดุลน้อยลงอะไรกันนะครับอันดับ 2 ก็เม็กซิโกอันดับ 3 คือเวียดนามเห็นไหมครับเขาก็จะเล็งเป้าไปที่จีนเวียดนาม เม็กซิโกเป็นหลักนะครับรองมาก็ไอร์แลนด์นะครับเยอรมนีไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีใต้แคนาดาและอันดับ 10 ประเทศไทยเห็นไหมสุดท้ายแล้วในที่สุดนะครับเดี๋ยว trade war นะครับมันต้องมาลงที่เวียดนาม และก็ไทยก็จะโดนนะเพราะว่าไทยก็เป็น1ใน 10นะครับประเทศที่ติดอันดับเกินดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกานะครับ ต่อไปนะครับแหล่งนำเข้านะครับสำคัญของประเทศไทยนะครับ รายงานสถิติข้อมูลการค้าเมื่อกี้เราพูดเป็นตลาดส่งออกใช่ไหมแต่สำหรับประเทศไทยก็ยังมีเรื่องของแหล่งประเทศที่นำเข้านะไทยนำเข้าจากประเทศไหนมากสุดก็คืออันดับหนึ่งนะครับแน่นอนคือจีนนะครับ2ล้านนะครับ859,513 ล้านบาทนะครับอันดับ 2 คือญี่ปุ่นนะครับ1ล้าน19,777 ล้านบาท และอันดับ 3 คือไต้หวันนะครับก็ 734,769 ล้านบาทนะครับก็คืออย่างที่ผมเราเห็นว่าเราสังเกตเราจะนำเข้าจากจีนถูกไหมครับเรื่องของใน Lazada ใน Shopee หรือ การขนส่งต่างๆนะของต่างๆที่มาส่วนใหญ่ก็มาจากจีนเพราะนั้นคือไม่เป็นที่สงสัยเลยนะครับว่าเรานำเข้าแหล่งนำเข้าสำคัญอันดับหนึ่งประเทศไทยก็คือต้องมาจากจีนแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับสินค้านำเข้าสำคัญอันดับ ของไทยนะนี่เป็นสินค้านำเข้าสำคัญของไทยนะครับ อันนี้ก็จะเรียงเป็นประเภทนะครับยังไม่ได้แยกย่อยเป็นว่าเป็นสินค้าอะไรจะเรียกว่าเป็นสินค้าประเภทแล้วกันนะครับก็คืออันดับหนึ่งนะครับสินค้าประเภทวัตถุดิบนะครับ และกึ่งสำเร็จรูปพวก raw material ต่างๆเนี่ยนะครับพวก สินค้าพืชสินค้าอะไรที่มันเป็นวัตถุดิบต่างๆเนี่ยนะครับก็4,533,992 ล้านบาทนะครับอันดับ2คือพวกสินค้าทุนนะครับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะก็2,751,095 ล้านบาท และอันดับ3นะครับที่ประเทศไทยนำเข้าเยอะสุดก็คือพวกสินค้าเชื้อเพลิงนี่เองนะครับพวกพลังงานต่างๆ1 ล้านนะครับ787,035 ล้านบาทอันนี้คือเป็นตัวอย่างประเภทนะเรียกว่าประเภทของสินค้านำเข้าสำคัญในประเทศไทยนะครับอ่ะแล้วเรามาดูแยกย่อยนะครับ top 3นะ top 3นะครับสินค้านำเข้านะที่เป็นตัวของตัวสินค้านะจากรายงานข้อมูลสถิติการค้าประเทศไทยนะครับอันดับ 1 คือน้ำมันดิบนะครับน้ำมันดิบนะไทยนำเข้าน้ำมันดิบเยอะสุดนะก็1,158,759 ล้านบาทนะครับสองคือพวกแผงวงจรไฟฟ้าพวก RC ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือ 869,151 ล้านบาท อันดับ 3 คือพวกเครื่องจักรกลนะพวกส่วนประกอบต่างๆนะพวกเครื่องจักรนะครับ อันนี้ก็ 780,000นะครับ139 ล้านบาทนะครับอันดับ3ถ้าถามว่าสินค้านำเข้าของไทยอันดับ1นะครับก็ต้องตอบว่าเป็นพวกน้ำมันดิบนะครับสองแผงวงจรไฟฟ้าอันดับ 3 เครื่องจักรกลและส่วนประกอบนะครับ ต่อมานะครับสินค้าส่งออกนะเรามาพูดเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของสินค้านำเข้าเราพูดสินค้าส่งออกนะครับสำคัญของไทยประจำปี 2567 นะจากรายงานข้อมูลสถิติการค้าประเทศของประเทศไทยนะครับ ก็สินค้าประเภท อันนี้ก็เป็นประเภทนะประเภทสินค้าอุตสาหกรรม นะครับไทยส่งออกสินค้าประเภทอุตสาหกรรมเยอะที่สุดนะครับก็ 8 ล้านเลยนะก็นะ8ล้าน3แสน3หมื่นนะ420 ล้านบาทเอา2คือเป็นพวกประเภทสินค้าเกษตรกรรมนะครับก็1,014,588 ล้านบาทอันดับสุดท้ายก็คือสินค้าอุตสาหกรรมการเกษตร พวกแปรสินค้าพวกอุตสาห การเกษตรแปรรูปต่างๆมาพวกผลไม้กระป๋องอะไรพวกนี้นะครับก็ 621,212 ล้านบาทนะครับ ต่อไปนะพอเราแยกเป็นประเภทนะก็เรียกว่า top 3 แล้วกันนะสินค้าส่งออกสำคัญของไทยนะครับแยกเป็นสินค้าแต่ละรายสินค้านะอันดับหนึ่งนะเราส่งออกรถยนต์ที่สุดแล้วนะครับ ประเทศไทยส่งออกรถยนต์นะอุปกรณ์และส่วนประกอบนะครับสูงมากเลย1,090,478 ล้านบาทนะครับและสองนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับและอุปกรณ์และส่วนประกอบนะครับเราก็ส่งออกไปทั้งหมด 862,931 ล้านบาทอันที่3ก็คืออัญมณีนะครับและเครื่องประดับต่างๆไทยส่งออกอัญมณีเยอะมากนะบอกเลยนะครับ 642,343 ล้านบาทนะแต่อันดับหนึ่งของการส่งสินค้าส่งออกนะแยกเป็นรายสินค้าเนี่ยนะครับเราส่งออกรถยนต์เยอะที่สุดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการค้าชายแดนแล้วนะครับการค้าชายแดนและการผ่านแดนเมื่อกี้เป็นเรื่องของการนำเข้าส่งออกใช่ไหมอันนี้นะครับเป็นเรื่องของการค้าชายแดนและการผ่านแดนนะครับจากรายงานข้อมูลกรมการค้าต่างประเทศอันนี้เป็นมูลค่าการค้ารวมนะการค้ารวมนี่คือการค้าชายแดนนะชายแดนคือ4ประเทศนะครับที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านและรวมทั้งการผ่านแดนที่ผ่านแดนประเทศไทยด้วยนะครับอันนี้มูลค่าการค้ารวมนะครับ 1,815,666 ล้านบาทอันนี้เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 6.1% นะครับก็แบ่งเป็นมูลค่าการนำเข้านะครับนำเข้ารวมนะครับ 767,188 ล้านบาทและมูลค่าการส่งออกรวมนะครับ 1,048,479 ล้านบาทนี่ถือว่าไทยได้ดุลการค้านะครับเพราะมูลค่าการส่งออกเยอะกว่ามูลค่าการนำเข้าได้ดุลการค้าทั้งหมด 281,291 ล้านบาทสำหรับเมื่อกี้เนี่ยเป็นยอดของการค้าชายแดนและผ่านแดนทั้งหมดใช่ไหมนะครับแต่พอมาดูเรื่องนี้นะเป็นเรื่องของสรุปยอดนะครับการค้าเฉพาะการค้าชายแดนนะ4ประเทศนะครับอันนี้ก็มูลค่าการค้ารวมนะครับ 976,921 ล้านบาทเพิ่มจากปีก่อน 5.1% นะครับแบ่งแยกเป็นมูลค่าการนำเข้ารวม 374,789 ล้านบาทและมูลค่าการส่งออกรวมนะครับ 602,132 ล้านบาทอันนี้ถือว่ามูลค่าการส่งออกเยอะกว่าการนำเข้าแสดงว่าไทยก็ได้ดุลการค้าทั้งหมด 227,343 ล้านบาทอันนี้เฉพาะการค้าชายแดนนะ4ประเทศนะครับเรามาแบ่งกันนะครับสำหรับ top 3นะครับการค้าชายแดนไทยในปี 2567 จากรายงานข้อมูลกรมการค้าต่างประเทศนะครับอันดับ1นะเราค้ากับมาเลเซียเยอะที่สุดแล้วนะครับทั้งหมด 36,679 ล้านบาทนะครับอันดับ2ก็คือสปป.ลาวนะครับก็ 286,775 ล้านบาทอันดับ3ก็คือเมียนมานะครับ 28,937 ล้านบาทนะครับเรามาดูกันนะสำหรับสินค้านะครับนำเข้าชายแดนนะเป็นเฉพาะชายแดนนะครับเป็นกรณีของสินค้านำเข้านะครับไทยนำเข้าเชื้อเพลิงอื่นๆนะเช่นพลังงานไฟฟ้านะครับเห็นไหมเวลาเรานำเข้าไฟฟ้านะจากเพื่อนบ้านเยอะมากเลยนะครับ 75,290 ล้านบาทนะครับอันดับ2ก็คือก๊าซธรรมชาติอันนี้ก็ 65,236 ล้านบาทอันดับ3ผักและของปรุงแต่งจากผักนะครับพวกนี้ก็ 23,560 ล้านบาทแสดงว่ากรณีเราเห็นได้ว่าในกรณีการค้าชายแดนนะครับพลังงานไฟฟ้าหรือเชื้อเพลิงอื่นเนี่ยค่อนข้างที่สำคัญมากๆนะครับ เรามาดูกันนะครับในกรณีการสินค้าส่งออกชายแดนสำคัญนะครับจากรายงานข้อมูลสถิติกรมการค้าต่างประเทศนะครับอันดับหนึ่งนะที่ไทยส่งออกนะครับก็คือน้ำมันดีเซลนะครับก็ 366,700 360,679 ล้านบาทนะครับแล้วน้ำมันสำเร็จรูปอื่นๆนะครับพวกเบนซินอะไรต่างๆพวกเนี้ย286,775 ล้านบาทอันสุดท้ายคือน้ำยางเห็นไหมประเทศไทยก็ซื้อส่งออกน้ำยางเยอะมากนะครับก็ 208,937 ล้านบาทนะครับจริงเราส่งออกน้ำยางพอๆเกือบๆพอๆน้ำมันดีเซลเลยนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับด่านศุลกากรเห็นไหมนี่ด่านศุลกากรการค้าชายแดนนะสำหรับการค้าชายแดนนะครับที่สำคัญนะครับจากรายงานข้อมูลสถิติกรมการค้าต่างประเทศ ด่านศุลกากรอันดับหนึ่งของการค้าชายแดนก็คือด่านศุลกากรสะเดานะครับมีมูลค่าการค้าชายแดนรวมทั้งหมด 239,660 ล้านบาทอันดับ2คือในด่านศุลกากรอรัญญประเทศนะครับ 101,718 ล้านบาทอันดับ3ด่านศุลกากรนะหรือสำนักงานศุลกากรหนองคายนั่นเองนะครับก็ 91,000 นะครับ635 ล้านบาทนะครับนี่สำหรับด่านศุลกากรชายแดน ที่การค้าชายแดนที่สำคัญนะครับ ลองมาดูต่อไปนะครับในเรื่องของการค้าผ่านแดนนะครับผ่านแดนคือไม่ได้มีการเขาเรียกว่าไม่ได้มีการใช้ประโยชน์ในประเทศไทยนะเป็นเรื่องของการผ่านแดนประเทศไทยไปประเทศอื่นเนาะนะครับการค้าผ่านแดนนะครับของไทยปี 2567 นะครับการค้าผ่านแดนไปประเทศจีนนะสูงที่สุดแล้วนะครับก็คือมีมูลค่าการค้าผ่านแดน 407,908 400,000 นะครับ 79,874 ล้านบาทอันดับ 2 คือไปสิงคโปร์นะครับ ก็ 110,000 นะครับ3,553 ล้านบาทนะครับ353 ล้านบาทนะครับแล้วก็การค้าผ่านแดนไปเวียดนามนะครับ 72,030 ล้านบาทนะครับการค้าผ่านแดนอันดับ1นะครับคือจีนนะครับอันดับ2คือสิงคโปร์นะครับอันดับ3คือเวียดนามนะครับนี่เป็นสถิติที่ผมนั่งดูแล้วผมก็โอ้ตกใจมาผมก็นึกว่าเป็นการค้าผ่านแดนเป็นลาวเลยเงี้ยนะครับแต่จริงแล้วก็คือจีนสิงคโปร์แล้วก็เวียดนามนะครับ และอันดับสุดท้ายนะเรื่องของ top 3นะครับด่านศุลกากรผ่านแดนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับในประเทศอันนี้ด่านศุลกากรผ่านแดนนะครับด่านศุลกากรผ่านแดนแต่ที่เราพูดเมื่อกี้คือด่านศุลกากรการค้าชายแดนแต่นี่เป็นด่านศุลกากรที่ปฏิบัติพิธีการผ่านแดนที่สำคัญที่สุดนะครับอันดับหนึ่งนะเซอร์ไพรส์มากเลยเป็นด่านศุลกากรมุกดาหารนะครับ 32,270 ล้านบาทอันดับ2ด่านศุลกากรสะเดานะครับ 212,617 ล้านบาทและอันดับ3ด่านศุลกากรปะดังเบซานะครับ 102,300 ล้านบาทนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับคือสถิติที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการค้าชายแดนของประเทศการค้าของประเทศไทยนะทั้งมูลค่าการนำเข้ารวมนะการส่งออกรวมสินค้าต่างๆการค้าผ่านแดนหรือและรวมถึงการค้าชายแดนนะครับลักษณะของข้อสอบลักษณะประมาณนี้นะเช่นถามว่าตัวเลข GDP ของไทยนะครับปี 2067 ของประเทศไทยขยายตัวร้อยละเท่าใดนะกไก่ 2.0 ขไข่ 2.5 คควาย 3.0 และงองู 3.2 นะครับสำหรับปี 2067 เนาะนะครับ ต่อไปนะครับเช่นประเทศคู่ค้านะครับสำคัญอันดับหนึ่งนะประเทศคู่ค้าสำคัญอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแสดงว่าอันนี้ก็รวมทั้งการนำเข้าส่งออกด้วยนะครับคือประเทศใดนะ1สหรัฐอเมริกา2จีน3ญี่ปุ่น4มาเลเซียนะครับ ต่อไปนะครับสินค้าส่งออกนะอันดับหนึ่งของไทยนะครับปี 2567 คือประเทศใดคือประเภทใดนะผมอาจจะพิมพ์ผิดประเภทใดสินค้าส่งออกนะครับอันดับ1เหล็กและเหล็กกล้านะครับ2เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ3อัญมณีและเครื่องประดับ4รถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบนะไทยส่งออกอันดับ1คืออะไรเยอะสุดนะครับและสุดท้ายนะครับด่านศุลกากรที่มีมูลค่าการผ่านแดนนะครับอันดับ1ประจำปี 2567 คือด่านศุลกากรใดนะครับผ่านแดนนะครับ1ด่านศุลกากรสะเดา2ด่านศุลกากรอรัญญประเทศ3ด่านศุลกากรมุกดาหารและ4ด่านศุลกากรหนองคายนะครับ ก็จบแล้วนะครับในส่วนของเรื่องของการสถิติการค้าประเทศไทยนะครับในส่วนของเรื่องใดในอนาคตที่ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับในช่องสีโกตินะครับสวัสดีครับ